ยุคสังคมออนไลน์และโซเชียลมีเดียที่พัฒนาอย่างรวดเร็วทำให้การเข้าถึงพุทธศาสนายากขึ้น หลายคนก็มองว่าสังคมออนไลน์ไม่ช่วยให้เยาวชนเข้าถึงพุทธศาสนา แต่การปลูกฝังเยาวชนด้วยการทำกิจกรรมและลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลทำให้เยาวชนเข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ปกครองที่จะต้องชี้แนะและลงมือปฏิบัติจริงอย่างครอบครัวคงสำอางเนื่องวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็จะพาลูกๆมาร่วมกิจกรรมทุกครั้งหวังเพื่อให้เข้าใจในพุทธศาสนาและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
มีท่านวิเชียรพุทธวินยูเป็นประธานได้
ก็ ก็อย่างวันนี้ค่ะก็ให้มาทำบุญใส่บาตรเพื่อว่าจะให้ดูว่าวิธีการ
กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษบุพกาลีและ
เอ่อทำบุญให้ทานหรือว่าเอ่อในในกรณีที่ว่าเป็นในส่วนของวันเข้าพรรษาอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
คือหนึ่งก็คือปลูกฝังให้เขาเอ่อทำบุญเป็นคนดีแล้วก็มีสมาธิอะไรเงี้ยค่ะเบื้องต้นค่ะ
อิมินาปุญญากัมเม
มองว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยกับเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเยาวชนของเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นผลดีกับเขาต่อไปยังไงบ้างคะ
นะ
ก็คือเป็นผลดีแน่นอนทำให้เขาคิดดีทำดีค่ะแล้วก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
ทีมข่าวเห็นภาพความประทับใจที่ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานเดินทางมาร่วมกิจกรรมทางศาสนา เยาวชนบางคนท่องหลักคำสอนทางพุทธศาสนาได้อย่างคล่องแคล่ว อย่างเยาวชนกลุ่มนี้เป็นนักเรียนจากโรงเรียนพุกลางพลอุปถัมภ์จังหวัดสระบุรี เดินทางร่วมกิจกรรมเป็นคณะ แล้วก็เล่าว่าที่โรงเรียนสนับสนุน รวมถึงให้มีการเรียนการสอนวิชาธรรมะในทุกๆวันพฤหัสบดีวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงซึ่งเยาวชนเหล่านี้ก็ชอบและที่จะศึกษารวมถึงปฏิบัติตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าพระอาจารย์เขามาสอนอะไรบ้างนะลูกนะ
เขามาสอนเกี่ยวกับกระทู้ธรรมแล้วก็เชื่อมกระทู้ แล้วก็สอนเรื่องธรรมะ ค่ะ
พาไปสอบด้วย
ค่ะ
สอบอะไรครับ
สอบกระทู้กระทู้เชื่อม
เป็นยังไงอะลูก
ให้เขียนเรียงความเอง ให้เขียนแบบว่าเหมือนเรียงความอะค่ะ ประมาณถ้าพระอาจารย์ว่างก็สองชั่วโมง บางทีก็ชั่วโมงหนึ่ง
ทุกวันอะไรลูก
พฤหัส
อันนี้คือเราต้องเรียนเรียนทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
คุณครูบังคับให้เรียนหรือว่าเราอยากเรียนเอง
อยากเรียนเองค่ะ
หากแต่เยาวชนเหมือนต้นกล้าต้นเล็กๆที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่แข็งแรงและสมบูรณ์ นั่นหมายถึงการรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาใจใส่ตลอด ดังนั้นเยาวชนเหล่านี้ก็เช่นกัน หากได้รับการเอาใจใส่จากผู้ปกครองผู้ใหญ่และยึดครองธรรมะในใจ ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรงในสังคม
แม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้สังคมออนไลน์จะใกล้ตัวเยาวชนมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหากเรามีการแยกแยะมีการวิเคราะห์พิจารณาในการใช้สื่อออนไลน์ไปในทางที่ดีก็จะดีไปกับตัวเราเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การปลูกฝังเด็กๆเยาวชนนี่แหละค่ะในเรื่องของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาของไทยนะคะ ที่จะทำให้จิตใจของเด็กๆ ได้เติบโตขึ้นอย่างงดงามนั่นเองค่ะณชาทองย้อยทีมข่าว